นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวชาม10 บาท ผมสั่งมา2 ชามนะครับผมจะมาชิม เย็นตาโฟก็10 บาทนะครับดูนะนี่ เย็นตาโฟ10 บาท แล้วก็ หมูน้ำตกนะครับ เดี๋ยวชิมกันเลยนะครับ น่าทานมากเลยครับ10 บาท สวัสดีครับวันนี้ผมเป็น Peneak_Channel นะครับ จะพา เพื่อนๆนะครับ มาดูวิถีชุมชนนะครับ อีกหนึ่งร้านดีร้านเด็ดในตำบลลูกแกนะครับ ตรงนี้จะเป็นริมแม่น้ำแม่กลองเหมือนกัน ก็อยู่โซนเดียวกับที่ผมถ่ายไปเมื่อครั้งที่แล้วครับ แต่ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านเด็ดที่เป็นขวัญใจของคนพื้นที่นะครับ ใน ทำเป็นพวกอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาชมกันนะครับ ว่าร้านเนี้ยมีอะไร น่าทานน่ากินนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเราพาเข้าไปนะครับ
เส้นเล็ก10 บาทนะ เส้นเล็ก10 บาท บะหมี่ก็มีละ10 บาทนะ
สวัสดีครับแม่ค้า
ดีจ้า
แม่ค้าชื่ออะไร
ธนิกาจ้า
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ป้ากัญญาจ้า
ร้านป้ากัญญาเนี่ยวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมก๋วยเตี๋ยว10 บาทใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ก๋วยเตี๋ยวที่ผมได้ยินนี่คือ10 บาทไม่ผิดนะ
10 บาทไม่ผิดจ้า
ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาชมก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทนะครับ ยังมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็คนพื้นที่จะชอบกินร้านนี้กันมากนะครับ ดูนะครับผมจะแพนไปให้ดูว่า ร้านตอนนี้ คนนั่งเต็มโต๊ะเลยนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว10 บาทนะครับ ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหลังตลาดลูกแกนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปชมนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยว10 บาทเป็นยังไงนะครับ เราจะมา อันที่ทำใส่ถุงนี่ก็10 บาทเหรอครับ
บาท
โอ้โหนะครับดูนะครับนี่ใส่ถุงนะครับ10 บาทนะครับ คุณป้ากัญญาทำอะไรครับ ผัด
กำลังข้าวผัดเด็กจ้ะ
ข้าวผัดเด็ก
ใส่ลูกชิ้นใส่ไข่
ต่อทำ2 คนนะครับ นี่ข้าวผัดเด็กนะครับ นี่
ใส่ลูกชิ้นใส่ไข่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
30จ้ะ
30 บาทนะครับข้าวผัดเด็กใส่ลูกชิ้นใส่ไข่แค่นั้นนะครับ ตอนนี้คิวก็นั่งรอเต็มเลยนะ ผมจะพาไปชมข้าวผัดเด็กนะครับ ไม่ใส่ผักนะ นี่ก็เป็นขวัญใจเด็กอีกหนึ่งอันนะครับ
ราดหน้านะ
นี่ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเด็กเหมือนกันนะครับ ไม่ใส่ผัก
บาทจ้ะ
10 บาทนะครับ
ค่ะ
20 บาทอิ่มเลยครับของเด็กๆนะครับนี่ ลูกแม่ค้าก็คิดตังค์นะครับ เดี๋ยวไปดูป้ากัญญาทำเมนูต่อไป อันนี้อะไรครับ
ราดหน้าจ้า
ราดหน้า
ราดหน้ากุ้งมึกราดหน้าลมมิตร
ราดหน้ามีอ๋อมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกมีรวมมิตรมีทุกอย่างเลย นี่ป้ากัญญาผั
บาทค่ะ
ดเส้นเรียบร้อยแล้ว30 บาท เดี๋ยวรอดูป้ากัญญาผัดทำน้ำนะครับ ก็ยังทำน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิถีชุมชนนะครับ หลังตลาดลูกแกนะครับ ก็จะเป็น ขายกันแบบสไตล์บ้านๆนะครับ ชุมชนเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ลูกค้าเป็นคนละแวกใกล้เคียงนะครับ แต่ผมเห็นร้านป้ากัญญาเนี่ยโหคนแน่นมากครับตอนนี้ โต๊ะเต็มครับผมว่าจะหาที่นั่งครับตอนนี้โต๊ะเต็มนะเดี๋ยวผมต้องรอให้ ลูกค้าเบาลงก่อนครับ แล้วเราก็จะไปนั่งทานนะครับสั่งเลยนี่ตอนนี้ นี่ลูกค้า แล้วบริเวณข้างๆร้านป้ากัญญาจะมีอันนี้เป็นอะไรนะครับ ชุบแป้งลูกชิ้นชุบแป้งทอดนี่นะครับ ก็อยู่ในบริเวณร้านเดียวกันนะอยู่ในละแวกอยู่ในเครือข่ายเดียวกันของป้ากัญญานะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีขนมจีนด้วยใช่ไหมครับ
มีจ้ะ
อ๋อขนมจีนอยู่ฝั่งนู้นนะ มีขนมจีนข้าวปลา มีก๋วยจั๊บนะครับ สามารถสั่งแล้วมาทานที่ร้านป้ากัญญาครับโซนเดียวกันนะครับ คือมาที่เดียวได้อิ่มหลายแบบนะครับ หลายสไตล์เลยนะครับ นี่ ก็ เดินให้ฝักไฟเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นนะครับ อยู่ริมแม่น้ำนะเนี่ยครับนี่ ใต้ต้นก้ามปูนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตอนนี้แม่ค้าเดินให้ฝักไฟเลย เดี๋ยวผมจะสั่งก๋วยเตี๋ยวชาม10 บาทไปชิมกันนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวชาม10 บาทเป็นยังไงนะครับ
อะไรแม่ ที่ปั๊มมีกะเพราหมูกรอบ ร้านมีกะเพราหมูกรอบนะ ของเอกได้แล้วจ้า
นี่ราดหน้า 30 บาทครับ
อันนี้ 30 ค่ะราดหน้าทะเล
อันนี้ราดหน้าทะเลเหรอครับ
จ้า
โอ้ยราดหน้าทะเล30 บาทครับ
สั่งไป ตั้งต้น จ้าแป๊บนึงนะคะ
น่าทานมากเลยครับ30 บาท นี่
ตอนครับ
แบบนี้เลยครับ
เอาพ่อนะ
เราไปดูเมนูต่อไปครับเมนูต่อไปคืออะไรครับเนี่ย
กะเพราหมูกรอบจ้ะ
กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบก็ขายเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาขาย30แต่นี่เขาสั่งพิเศษ
อ๋อก็คือกะเพราหมูกรอบธรรมดา30 บาทแต่ตอนนี้ลูกค้าสั่งพิเศษพิเศษนี่กี่บาทครับ
35 40
35 40นี่ตอนนี้เดี๋ยวดูนะครับไปดูปริมาณกะเพราหมูกรอบกันนะครับว่า35 40พิเศษนี่เป็นยังไงนะครับนี่ ตั้งแต่ผมถ่ายเข้ามาถ่ายเนี่ยป้ากัญญายังทำไม่หยุดเลยนะครับ หมุนกันสองคนแม่ลูกนะครับ โอ้โหแบบ ก็ดูไวมากครับ อีกคนก็มีพนักงานเสิร์ฟพนักงานเก็บนู่นครับ นี่คือเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อทำกันในครอบครัวนะครับ
ขอข้าวพิเศษ35ห่อหนึ่งของปั๊ม
อ๋อลูกค้าก็สั่งกลับบ้านนะครับ อันนี้โต๊ะว่างแล้วโต๊ะว่างแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า นี่กะเพราหมูกรอบ
ผักข้าวพิเศษห่อหนึ่ง น้ำตาล
หอมใบกะเพรามากตอนนี้ หอมใบกะเพรามาก เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วไปดู
ข้าวอีกนิดนึง35 บาท
ห่อนี้35 บาทนะครับ โอ้ยกะเพราหมูกรอบ35 บาทนี่ดูครับเพื่อน โอ้โห35 บาท เมื่อเร็วนี้ผมไปกินกะเพราหมูสับ50 บาท น้อยกว่านี้เยอะเลยครับ โอ้ย นี่ดูเพื่อนๆดูนี่น่าทานมากเลยครับ
เขาบอกให้ดูแต่เจจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่
เดี๋ยวมีน้ำตกน้ำใส แล้วก็เย็นตาโฟต้มยำ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่มีทุกเมนูที่ว่าก๋วยเตี๋ยวปกติทั่วไปนะครับ
จ้ะ จ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเย็นตาโฟ เส้นใหญ่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาข้าวกินดีหรอมากไม่จะกินก๋วยเตี๋ยวสองอันเลย
ช้อนใส่ไปด้วยนะของความ
เย็นตาโฟนี่ชามอะไรครับ
10 บาท
อุ้ยเย็นตาโฟก็ชาม10 บาท
มันเหมือนกัน10 บาท20เท่ากัน
โอ
คนสั่งพิเศษก็20ธรรมดาก็10
้
บาท
อ๋องั้นผมขอธรรมดานะครับอยากรู้ว่าธรรมดา10
จ้ะ
บาทเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับเย็นตาโฟธรรมดาหนึ่งถ้วยแล้วก็ เรากินอะไรอีกเมนูดีเนาะ เอานี้ดีกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอีกชามดีกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก็10 บาทเหรอครับ
10 บาทจ้ะ
เดี๋ยวลองดูหมูน้ำตกอีกชามนะครับว่า10 บาทเป็นยังไงนะครับนี่ เดี๋ยวเราดูแม่ค้าทำมันก่อน เดี๋ยวน้ำตกผมเอาไปเส้นเล็กนะครับแต่ว่าเย็นตาโฟเส้นใหญ่ โอ้ เป็นเตาผ้าเตาฟืนนะครับนี่เป็นเตาฟืนนะครับนี่อ๋อ ใช้เตาฟืน ถึงว่าผมยืนหอมหอมฟืนมากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งทานตรงนู้นกันเราจะสั่งก๋วยเตี๋ยว นี่เย็นตาโฟนี่ไปดูชัดจานเย็นตาโฟก่อน ปึ๊บ โอ้โหชามดำด้วยนี่ครับ โอ้นี่10 บาทเหรอเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำถ่ายคลิปนะครับ
ไม่ใช่
นี่โอ้โห
ธรรมดาก็10 บาทอยู่แล้ว
นี่ครับเป็นไงครับ
นอกจากลูกค้าสั่ง
นี่ไม่ได้ทำเพราะถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวต้องใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วใครเคยทานนะครับคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับว่าร้านนี้ขายราคา10 บาทแบบนี้จริงๆไหมนะครับ นี่ดูดิครับ10 บาท โอ้โห
ว่าไงจ๊ะ
เพื่อนๆ10 บาทเพื่อนๆดู
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวแดงมีพะโล้หมู
สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ถ้าใครที่เคยทานร้านนี้นะคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับว่า ร้านนี้ขายแบบนี้จริงไหมนะครับ
มาม่า
ดูครับ
มาม่าน้ำตกน้ำใสต้มยำ
ไปดูอีกชามคือน้ำตกนะ นี่ครับเส้นเล็กน้ำตกผมสั่งไป คุณป้ากระยายกำลังทำเส้นเล็กน้ำตกให้ผมอยู่นะครับ ทำกันสองคนแม่ลูกครับ นี่น้ำตก โอ้ยน้ำตกครับนี่ก็10 บาทครับไปเราไปนั่งกันครับ เราไปชิมกันครับนี่10 บาท
เจ๊อยู่ไหนเนี่ย
เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น จากตลาดลูกเกนะครับ ที่จะวิ่งมาตรงนี้ครับ ก็จะวิ่งมาริมแม่น้ำที่จะไป ตรงตีนสะพานท่าเสานะครับ ที่เราถ่ายกันให้แล้วนะครับ เราจะถ่ายก็จะมีร้านกาแฟครับที่แล้วก็มีร้านข้าวเหนียวไก่จอมพลังที่อยู่ด้านริมตีนสะพานนะครับ ตรงนี้เป็นวิถีชุมชนของตำบลลูกแกอีกหนึ่งที่นะที่ว่ามีประชาชนสัญจรไปมานะครับ ตอนนี้เราก็เลยพามาดูร้านนี้ที่ขายดีนะครับ แล้วก็ มีร้านนี้ก็จะมี คือเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวก็จะมี ร้านมีอะไรนะ ก๋วยจั๊บนะครับมีก๋วยจั๊บมีกระเพาะปลาด้วยนะครับกับท่านที่เลือกทานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมานั่งกันบริเวณนี้นะครับก็จะมีโต๊ะให้นั่งบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งทั้งกระเพาะปลานะครับกระเพาะปลาก็ได้ แล้วก็ ขนมจีนก็มีนะครับ แล้วก็ มีลูกชิ้น ชุบแป้งทอดด้วยนะครับนี่นะครับ ก็คือธุรกิจในครอบครัวนะครับนี่ มาร้านเดียวนะครับ จะได้หลายแบบหลายสไตล์เลยนะนี่ก็เป็นเกี๊ยวทอดโอ้โหนี่ครับดูเกี๊ยวทอดเลยครับ โอ้โหเราดูแป้งทอดครับเกี๊ยวทอดนี่ไม้เท่าไหร่ครับ
เกี๊ยวไข่10 บาทเกี๊ยวไส้กรอก5
10 บาท
บาทจ้ะ
อ๋อไส้กรอกนี่5 บาทเหรอครับอ๋อนี่5
จ้า
บาทอันนี้10 บาทคือไข่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไข่10 บาทนะครับแล้วก็เป็นชุบแป้งทอดนี่ก็5 บาทหมดเลยเหรอครับ
จ้า
อ๋อนี่ก็ไม้ละ5 บาทหมดเลยนะครับนี่ โอเคน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวชาม10 บาทผมสั่งมา2 ชามนะครับผมจะมาชิม เย็นตาโฟก็10 บาทนะครับดูนะนี่ นะครับเย็นตาโฟ10 บาท แล้วก็ หมูน้ำตกนะครับ เดี๋ยวชิมกันเลยนะครับ น่าทานมากเลยครับ10 บาท นี่นะครับ เราก็ จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมขอชิมเย็นตาโฟก่อนแล้วกันนี่เป็นน้ำตกนะครับ อันนี้เย็นตาโฟ ไม่รู้จะบอกยังไงดีครับอยากให้ทุกคน ดูเย็นตาโฟนะครับ อันนี้คือธรรมดา10 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากกินพิเศษก็สั่ง20ได้นะครับนี่ก็ตอนนี้ลูกค้าก็เต็มร้านเลยนะครับนี่ ลูกค้าก็นั่งเต็มร้านเลยนะครับ เราชิมน้ำเลยยังไม่ต้องปรุงก่อนนะครับ รสชาติมีความหวานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงแต่งรสชาติเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดเอาแต่หวานเนี่ยหวานแล้วนะครับ น้ำเย็นตาโฟออกหวานๆครับ ใส่พริก ป่น ผมชอบกินเผ็ด ก็ใส่น้ำส้ม น้ำตาลไม่ต้องเลยครับเพราะว่าเปรี้ยวเลยเอ้ยหวานแล้วนะครับ พริกป่นหอมมากเลยครับพอเราคนพริกป่นลงไปที่ ชามแล้ว หอมมากเลยครับตีขึ้นจมูกเลย พริกป่นหอมครับ ขายได้ไงครับ10 บาท สองชามบอกว่าอิ่มนะชาม10 บาทเนี่ย แล้วไม่ใช่นะครับว่า10 บาทคำเดียวหมดไม่ใช่นะครับ เนี่ย เยอะครับ10 บาทยังเยอะเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าใครขายได้ไงครับ เลือดก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ เย็นตาโฟมีเลือดด้วยนะครับ เนี่ยครับไม่ใช่คำเดียวหมดนะเห็นไหม ผมกินต้องหลายคำแล้วครับนี่ยังไม่หมดนะครับเนี่ย ไม่ใช่10 บาทคำเดียวหมดนะดูได้เลย มีลูกชิ้นปลาเลยนะนี่เป็นลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นปลานะ เต้าหู้ มีครบเลยครับนี่ก็เรียกโฟ แต่เมื่อกี้ครับราดหน้าทะเลน่าทานมากเลยนะ30 บาท อุ้ยมีนี่ด้วยนะครับ มีเห็ดแบบนี้ด้วยนะครับเห็ดที่เราใส่เย็นตาโฟครับ ที่ก็คล้ายๆแมงกะพรุนนะครับ นี่ดูดิสุดบ้าละ ผมกินนี่เห็นเลยไหมไม่มีตัดต่อออกเลยไหมผมกินแต่คลิปตั้งแต่แรกจนจบหมดชามแล้ว นั่งดู ไม่ใช่คำเดียวหมดแน่นอน ผมต่อ ไปต่อน้ำตกต่อเลยนะ นั่นดู ต่อน้ำตกต่อเลย นี่บอยนี่คือน้ำตกนะ ดูเส้นก่อนดูเส้นก่อน10 บาท นี่10 บาทนะครับ แล้วก็ มีตับ มีลูกชิ้น มีหมูน่าเป็นหมู เขาเรียกอะไรหมูตุ๋นนะเนี่ย ชิมน้ำก่อน อันนี้จะไม่ค่อยหวานเหมือนนั่นครับกำลังดีอันนี้กำลังดีเดี๋ยวเติมพริกเข้าไปอย่างเดียว พริกเผ็ดครับเมื่อกี้ใส่ไป2 ช้อนเราลดเหลือช้อนเดียวละพริกเผ็ดเติมต้มหน่อย แล้วก็ ของที่คู่กับน้ำโตคือ ถั่วงอกดิบ ก็จะมีถั่วงอกดิบมาให้ด้วยนะ วันนี้ผมจะ present เรื่องของก๋วยเตี๋ยว10 บาทเลยเพราะว่าในยุคนี้10 บาทก็ยังหาทานยากแล้วนะ ให้ดูนะครับยิ่งใส่ถั่วงอกไปอ่ะ10 บาทนี่ยิ่งเยอะ ดูตับดีครับ ตับชิ้นเบลอเลยครับ สุดยอด ก็เลยมาชิมกันนะ อร่อยจริง หมูกรอบอะไรนะครับ
หมูกรอบกับกุนเชียงผัดกะเพรา
อ๋อหมูกรอบผสมกับกุนเชียงผัดกะเพราอ๋อ
จ้ะ
หมูกรอบผสมกุนเชียงผัดกะเพรานะ
นี่ก็30
อันนี้30 บาทเหมือนกันเหรอครับ เย็นตาโฟในถุงนั้นกี่บาทเหรอครับ นี่ดูเย็นนี่มาดูเย็นตาโฟพิเศษครับ20 บาทดู ขอชมเย็นตาโฟ20 บาทนะครับ นี่เย็นตาโฟ20 บาทนะครับพิเศษนะครับนี่ดูนี่ โอ้โหนี่20 บาทนะครับ แน่นแน่นถุงนี้เลย พิเศษนะครับอันนี้ธรรมดา10 บาทพิเศษ20ตอนนี้ผมก็กินอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลาป้ากัญญากลับบ้านกันนะครับตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยผมกินไป2 ชามป้ากัญญาครับ2 ชามที่ผมกินเมื่อกี้นะกี่บาทครับ20 บาทนี่ดูนะครับ20 บาทจริงๆครับไม่ได้มีโกหกนะครับ2 ชามที่ผมกินเมื่อกี้นะครับนี่20 บาทครับ ใครที่เคยทานร้านป้ากัญญานะครับให้มาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่าร้านนี้ขายราคา10 บาทจริงไหมนะครับแล้วก็ปริมาณที่ผมกินเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ย10 บาทจริงไหมนะเพื่อนๆมาคอมเมนต์ได้เลยนะร้านป้ากัญญาอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณนะครับริมแม่น้ำแม่กลองนะครับอยู่หลังตลาดลูกแกนะครับใครเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์มาทักทายและถ้าท่านใดที่เคยมาชิมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ค้าด้วยนะครับแม่ค้าที่อยู่ณสถานที่อย่างนี้ให้ขายดิบขายดีวันนี้ครับป้ากัญญาผมขอตัวกลับก่อนนะครับฝากช่อง Peneak_Channel ไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ป้ากัญญาขายดียิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ